สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนสร้างเว็บไซต์นะครับใน อี พี ที่สองนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับทำให้เว็บไซต์มีความปลอดภัยนะครับโดยการติดตั้ง ssl certificate นะครับ ก่อนที่จะทำตามวิธีการต่างๆดังต่อไปนี้นะครับท่านต้องเคยทำตาม อี พี แรกของเราก่อนนะครับก็คือวิธีการจดโดเมนและวิธีการเช่าโฮสติ้งรวมถึงวิธีการรับโฮสติ้งฟรีถึงสามเดือนหากท่านยังไม่เคยดู อี พี แรกของเราก็สามารถกดดูด้านบนขวาที่ขึ้นมาตอนนี้ได้เลยนะครับโอเคอยากดู อี พี แรกแล้วก็ไปรับชมกันต่อเลยครับตอนนี้นะครับเว็บไซต์ของเราที่สร้างไว้แล้วกันเมื่อตอนที่แล้วนะครับหากท่านสังเกตดูด้านบนนะครับตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่าไม่ปลอดภัยนะครับจะขึ้นว่าการเชื่อมต่อเว็บไซต์นี้ไม่มีความปลอดภัยนะครับซึ่งหากเว็บทั่วไปนะครับเห็นไหมครับนี่อย่างเว็บไซต์หลักของผมนะครับมันจะขึ้นว่าการเชื่อมต่อมีความปลอดภัยนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการทำกันนะครับเราต้องไปเรียนรู้กันก่อนว่า ssl มันคืออะไรนะครับ ssl นะครับก็เป็นการเทคโนโลยีนะครับการเข้ารหัสข้อมูลนะครับเพราะว่าสมมุติเว็บไซต์ของเราโดนโจรกรรมข้อมูลไปนะครับแต่ข้อมูลข้อมูลของเรานะครับก็จะยังมีความปลอดภัยนะครับเพราะแฮกเกอร์จะไม่สามารถถอดรหัสข้อมูลของของเราได้นะครับเนื่องจากข้อมูลที่ได้ไปนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบที่แฮกเกอร์ไม่สามารถอ่านได้ออกนะครับเนื่องจากมีการเข้ารหัสไว้นั่นเองนะครับแล้วทำไมเราต้องมี ssl กันใช่ไหมครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของเรานะครับแล้วก็อันดับที่สองก็คือเพิ่มความน่าเชื่อถือให้เว็บไซต์นะครับเช่นท่านเข้าไปเว็บที่มันขึ้นว่าไม่มีความปลอดภัยแบบนี้ท่านก็คงจะไม่กล้าทำธุรกรรมต่างๆหรือกล้าจะอ่านเว็บไซต์นั้นต่อไปกันใช่ไหมครับและอีกอย่างที่สำคัญนะครับคือการมี ssl นะครับมันจะช่วยมีผลในการจัดอันดับของ Google นะครับทำให้เว็บไซต์ของเรามีโอกาสติดหน้าแรกของ Google นะครับเวลามีคนค้นหามากขึ้นนะครับซึ่ง ssl นะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับผมลองยกตัวอย่างค่าใช้จ่ายจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับใน Google นะครับมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น กว่าบาทต่อปีเลยนะครับแต่หยุดก่อนครับท่านไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรเลยนะครับหากท่านใช้บริการกับ Cloudways นะครับท่านสามารถใช้งาน ssl ฟรีได้ตลอดเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนนะครับถ้าหากท่านยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราสอนสร้างเว็บไซต์ด้วย Cloudways นะครับก็ให้กดที่ลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับลิงก์ด้านบนขวาตรงนี้นะครับเพื่อกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อนะครับโอเคครับทีนี้เราไปเรียนรู้วิธีการติดตั้ง ssl ฟรีๆกับ Cloudways กันเลยนะครับก่อนอื่นท่านก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Cloudways นะครับอาจจะค้นหาใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า Cloudways ผมก็เคยพิมพ์ไว้แล้วนะครับก็กดคลิกไปหรือไม่ก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล Cloudways ไปเลยนะครับ C L O U D W A Y S นะครับ .com จากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งท่านต้องกรอกชื่อผู้ใช้งานและ password เพื่อใช้ในการล็อกอินนะครับ แต่ของผมผมเคยล็อกอินไว้แล้วนะครับหลังจากเข้ามาใน Cloudways แล้วใช่ไหมครับ เราก็กดไปที่ W สาม ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ชื่อโดเมนของเราที่ตั้งไว้นะครับก็จะมาหน้านี้นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้เขียนว่า ssl certificate ก็กดเข้าไปครับอ่าทีนี้เมื่อมาหน้านี้นะครับ ในช่อง email address นะครับ ให้ท่านกรอกอีเมลอีเมลของท่านไปนะครับ ในช่อง domain name นะครับ ก็ให้ท่านนำ domain name ที่ท่านจดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ มากรอกในช่องนี้นะครับ หากจำไม่ได้ก็กดกลับไปดูได้ตรงนี้นะครับ ตรง Access Detail นะครับ กดคลิกเปิดแท็บใหม่ไปนะครับเห็นไหมครับ domain name เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กด copy ให้นำมาวางในช่อง domain name นะครับ โดย domain name ที่ต้องวางก็คือห้ามมีอย่างอื่นนะครับ ให้มีแค่ชื่อโดเมนแล้วก็ตามด้วย .com เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็กดกดปุ่มสีเขียวนะครับ install certificate นะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็จะบอกให้เรารอสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากรอก็หลายนาทีอยู่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับว่า enable https redirect redirection นะครับ ซึ่งของบางคนมันจะอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับ ของผมตอนติดตั้งครั้งแรก ๆ มันก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปก่อนนะครับ กด not now นะครับ แล้วกด close จากนั้นนะครับ ให้ท่านไปตรงนี้นะครับ application setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับเห็นไหมครับ https redirection แบบเมื่อกี้นะครับ สามารถเปิดได้ตรงนี้นะครับ เผื่อคนอื่นที่ยังไม่ขึ้นแบบผมเมื่อกี้ สามารถจะมาทำตามได้ง่าย ๆนะครับ ก็กดเปิดไปนะครับ จากนั้นก็กด yes นะครับ แล้วก็รอนะครับให้มัน enable นะครับ ก็ต้องรอไปอีกหลายนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเสร็จแล้วนะครับ ครับก็หลังจากรอไปหลายนาทีนะครับ เกือบ สิบ นาทีได้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะครับ กลับไป refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เว็บไซต์ของเราขึ้นเครื่องหมายกุญแจ แล้วก็ขึ้นว่าการเชื่อมต่อปลอดภัยแล้วนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการติดตั้ง ssl นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะสอนเรื่องการตั้งค่าอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถกดดูต่อกันได้เลยตรงนี้นะครับ ด้านบนนี่เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ